สวัสดีครับวันนี้พาติวโจทย์คณิตศาสตร์ป .หก และก็เตรียมสอบเข้าม .หนึ่ง นะครับ น่าจะได้เอกสารทุกคนกันแล้วนะครับถ้าได้เอกสารแล้วนะครับก็เปิดเอกสารไปที่หน้าที่หนึ่งนะครับ เรื่องแรกจะเป็นเรื่องหรมและครน หัวข้อที่หนึ่งนะครับหรมของจำนวนนับไม่เกินสามจำนวน โจทย์ข้อที่หนึ่งนะครับโจทย์บอกว่าการหาหรม ของจำนวนนับที่กำหนดให้ถูกต้องหรือไม่ถ้าไม่ถูกต้องให้แก้ไข ข้อที่หนึ่งนะครับหรมของสี่สิบสี่และหกสิบหกหาได้ดังนี้นะครับมาดูกันนะครับ ตัวประกอบของสี่สิบสี่นะครับได้แก่หนึ่ง สอง สี่ สิบเอ็ดและก็สี่สิบสี่นะครับ ตัวประกอบของหกสิบหกนะครับได้แก่หนึ่ง สอง สาม หก สิบเอ็ดแล้วก็หกสิบหกนะครับ ดังนั้นนะครับโจทย์บอกว่าหรมของสี่สิบสี่และหกสิบหกคือสิบเอ็ดนะครับ ขอทำความเข้าใจนะครับเรื่องของ ตัวประกอบนะครับ ตัวประกอบของสี่สิบสี่ก็คือจำนวนที่หารสี่สิบสี่ลงตัวนะครับขอทดไปตรงนี้แล้วกันนะครับสี่สิบสี่นะครับมีจำนวนอะไรบ้างที่หารลงตัวนะครับก็จะมีหนึ่งแล้วก็สี่สิบสี่นะครับเพื่อให้เราตรวจสอบได้ง่ายขึ้นนะครับครูจะใช้วิธีการจับคู่นะครับหนึ่งกับสี่สิบสี่นะครับ จากนั้นก็จะเป็น เลขคู่ก็คือมีสองกับ ยี่สิบสองนะครับก็จับคู่กันไว้นะครับ จากนั้นมีอะไรอีกมี สี่กับสิบเอ็ดนะครับก็จับคู่กันไว้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือหกสิบหกนะครับมาดูหกสิบหกนะครับ ตัวประกอบของหกสิบหกนะครับก็จะมีหนึ่งกับหกสิบหกนะครับหนึ่งคู่แล้วนะครับจากนั้นเป็นเลขคู่ก็เลขสองนะครับกับ สามสิบสามนะครับเห็นไหมครับคูณกันที่หกสิบหกนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น สามกับยี่สิบสองนะครับก็จะเป็นคู่ของ มันนะครับ อีกอันนึงก็จะเป็นหกกับสิบเอ็ดนะครับอาจจับคู่กันไว้ครับซึ่งดูแล้วก็น่าจะครบแล้วนะครับเอาทีนี้ไปดูที่โจทย์นะครับที่ให้มานะครับ โจทย์ให้มาก็จะ เอามาไล่ดูนะครับของสี่สิบสี่นะครับ มีหนึ่งนะครับตัดออกไปนะครับ สอง สี่ สิบเอ็ด สี่สิบสี่ตัวที่หายไปคือยี่สิบสองครับดังนั้นอันนี้ก็ขาดยี่สิบสองไปนะครับ หกสิบหกครับมีหนึ่ง หกสิบหก มีสองมีสาม มีหกแล้วก็มีสิบเอ็ดดังนั้นตัวที่หายไปมีสองตัวนะครับเขียนเรียงตามลำดับแล้วครับมียี่สิบสอง แล้วก็สามสิบสามนะครับ ทีนี้ตัวหารร่วมนะครับตัวหารร่วมก็คือมีทั้งสองตัวนะครับก็คือมีหนึ่งอ่าร่วมกันนะครับสองก็ร่วมกัน มีอีกสิบเอ็ดก็ร่วมกันแล้วก็ยี่สิบสองก็ร่วมกันนะครับแต่โจทย์ต้องการหาหรมครับตัวหารร่วมที่มากที่สุดนะครับเห็นว่าตัวหารร่วมที่มากที่สุดก็คือตัวนี้นะครับ เป็น ยี่สิบสอง นะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็จะไม่ถูกต้องนะครับหอรมอของ สี่สิบสี่ และ หกสิบหก ก็คือ ยี่สิบสอง นะครับ อาจจะเป็นคำตอบอยู่ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าโจทย์ข้อนี้ครับจะไม่ยากนะครับ แต่ต้องใช้ความละเอียดในการทำนะครับ ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถจะแอดไลน์นะครับ เรียนหมูหมูมาคุยกับครูได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในข้อต่อไปครับ